ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับพระธรรมที่เราจะใช้เฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะครับ อยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบหกถึงสามสิบสาม
แล้วบุรุษเหล่านั้นก็ลุกออกจากที่นั่นมองไปทางเมืองโสโดมและอับราฮัมก็เดินไปส่งพวกเขา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะซ่อนสิ่งซึ่งเราจะทำนั้นไม่ให้อับราฮัมรู้หรือ แน่ทีเดียว อับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลก จะได้รับพรก็เพราะเขา เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมันคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัมตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาพระยาเวห์ตรัสว่า เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดังเหลือเกิน และบาปของเขาก็หนักมาก เราจะลงไปดูว่าพวกเขาทำผิดจริงตามคำร้องที่มาถึงเรานั้นหรือไม่ ถ้าไม่ เราก็จะรู้ บุรุษเหล่านั้นจึงหันไปจากที่นั่น เดินไปยังเมืองโสโดม แต่อับราฮัมยังยืนเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อับราฮัมเข้ามาใกล้ทูลว่า พระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือ สมมุติว่ามีคนชอบธรรมห้าสิบคนอยู่ในเมืองนั้น พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นไม่ทรงละเว้นเพราะเห็นแก่คนชอบธรรมห้าสิบคน ที่อยู่ในเมืองนั้นหรือ ขอพระองค์อย่าทรงคิดทำเช่นนี้เลย อย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรม ทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรม ขอพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลย พระองค์ผู้พิพากษาสากลโลกจะไม่ทรงทำสิ่งที่ยุติธรรมหรือ พระยาเวห์ตรัสว่าที่โสโดมถ้าเราพบคนชอบธรรมในเมืองห้าสิบคน เราจะละเว้นเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะเห็นแก่พวกเขา อับราฮัมทูลตอบว่า ขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านาย ข้าพระองค์ผู้เป็นเพียงผงคลีและขี้เถ้า สมมุติว่าในห้าสิบคนนั้นขาดไปห้าคน พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะขาดห้าคนหรือ และพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ทำลายถ้าเราพบคนชอบธรรมสี่สิบห้าคนที่นั่น ท่านก็ทูลพระองค์อีกว่า สมมุติว่าพระองค์ทรงพบสี่สิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำเพราะเห็นแก่สี่สิบคนนั้น ท่านจึงทูลว่า ขอองค์เจ้านายอย่าทรงพิโรธเลย ข้าพระองค์จะขอทูล สมมุติพระองค์ทรงพบเพียงสามสิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำ ถ้าเราพบสามสิบคนที่นั่น ท่านทูลว่าขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านาย สมมุติว่าทรงพบยี่สิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่ยี่สิบคนนั้น ท่านทูลว่า ขอองค์เจ้านายอย่าทรงพระพิโรธเลย ข้าพระองค์ขอทูลอีกครั้งนี้ครั้งเดียว สมมุติว่าทรงพบเพียงสิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่สิบคนนั้น เมื่อพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมจบลงแล้ว พระองค์ก็เสด็จไป ส่วนอับราฮัมก็กลับไปที่ของเขา
หัวข้อสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็คือ รอทูลเพื่อผู้อื่น รอทูลเพื่อผู้จากพระธรรมตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าพระเจ้านะครับทรงมีพระประสงค์ในการมาเยือนของพระองค์ พระองค์ทรงมาเพื่อดูว่าชาวเมืองโสโดมนะครับ ได้ทำบาปจริงหรือไม่ และพระเจ้าทรงเตรียมการลงโทษไว้กับพวกเขา แต่ก่อนที่พระเจ้านะครับจะไปทำลายหรือจะไปลงโทษเมืองโสโดมนั้น พระองค์ได้ทรงบอกแผนการของพระองค์ให้อับราฮัมรู้ ซึ่งความจริงนะครับ พระองค์ไม่จำเป็นต้องบอกแผนการให้อับราฮัมรู้ก็ได้ แต่การเปิดเผยแผนการของพระองค์แก่อับราฮัมนั้น ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าให้ความสำคัญกับผู้ชอบธรรมมากแค่ไหน พระองค์นะครับจะไม่ทรงปิดบังแผนการของพระองค์ต่อคนชอบธรรม และนี่ไม่ใช่การเปิดเผยแผนการต่อคนชอบธรรมครั้งแรก ก่อนหน้านี้นะครับพระเจ้าก็ทรงเปิดเผยให้โนอาห์รู้ถึงแผนการล่วงหน้า ก่อนที่พระเจ้าจะทรงทำลายล้างโลก ทุกวันนี้นะครับ พระเจ้าก็ทรงเปิดเผยน้ำพระทัยและแผนการของพระองค์ให้กับผู้เชื่อทุกคนหรือให้กับเราทุกคน ทางพระพระวจนะของพระเจ้า เมื่ออับราฮัมนะครับได้ยินแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเมืองโสโดม เขาก็ได้อธิษฐานวีวรต่อพระเจ้าเพื่อชาวเมืองเหล่านั้น เราเห็นถึงหัวใจที่อับราฮัมมีให้กับคนอื่น เขาได้วีวรเพื่อคนอื่น เราไม่รู้ว่าที่เขาวีวรเพื่อคนในเมืองโสโดมนั้นอาจเป็นเพราะว่าเขาห่วงโลกหลานชายตัวเองหรือเปล่า อาจเป็นไปได้นะครับ แต่ที่เราเห็นชัดเจนก็คือเขาได้อธิษฐานวีวรต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อคนอื่นหลายครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คริสเตียนหรือผู้เชื่อนะครับ ก็ควรจะมีหัวใจ แบบอับราฮัม คือเราต้องเรียนรู้ที่จะอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้อื่นด้วย อับราฮัมนะครับ อธิษฐานของพระเจ้า อย่าทำลายเมืองเหล่านั้น เพื่อเห็นแก่คนชอบธรรมห้าสิบคน พระเจ้าบอกว่าถ้ามีคนชอบธรรมห้าสิบคนในเมืองนั้น พระองค์ก็จะไม่ทำลาย อับราฮัมก็อธิษฐานต่อนะครับว่าถ้าขาดห้าคนล่ะ เหลือแค่สี่สิบห้าคน พระเจ้าก็บอกว่าจะไม่ทำลายเช่นกัน แล้วเขาก็อธิษฐานต่อแล้วถ้าเหลือแค่สี่สิบล่ะ พระเจ้าบอกว่าก็จะไม่ทำลาย ถ้าเหลือแค่สามสิบล่ะ พระเจ้าก็บอกไม่ทำลายเช่นกัน แล้วถ้าเหลือแค่ยี่สิบล่ะ พระเจ้าก็บอกว่า ก็จะไม่ทำลาย สุดท้ายนะครับ อับราฮัมก็อธิษฐานต่อว่า แล้วถ้าเหลือแค่สิบคนล่ะ พระเจ้าก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าเพื่อเห็นแก่คนชอบธรรมสิบคนนั้น พระเจ้าจะไว้ชีวิต คนทุกคนในเมืองเหล่านั้น พระองค์จะไม่ทำลายเมืองเหล่านั้น จากพระธรรมตอนนี้นะครับ เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเที่ยงธรรม มีเมตตาและบริสุทธิ์ และพระองค์นั้นมีความเห็นใจต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก พระเจ้านะครับ ให้ความสำคัญกับคนชอบธรรมเป็นอย่างมากด้วย หากมีคนชอบธรรมเพียงแค่สิบคนในเมือง พระเจ้าจะไม่ทำลายคนทั้งเมืองที่ทำบาป อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากในเมืองแทบจะไม่มีคนชอบธรรมอยู่เลย พระองค์จึงไม่สามารถปล่อยให้ความบาปของเมืองโสโดมดำเนินต่อไปได้ ดังนั้นพระองค์นะครับ จะทรงลงโทษความบาปทั้งปวง แต่ก็ยัง แต่ก็ยังเว้นที่ไว้สำหรับคนที่กลับใจใหม่ ถ้ามีการกลับใจใหม่พระองค์ก็พร้อมที่จะให้อภัย ในพระธรรมตอนนี้นะครับ แม้อับราฮัมจะไม่สามารถเปลี่ยนพระทัยพระเจ้าได้ ไม่ให้ทำลายเมืองโสโดมได้ แต่พระเจ้านะครับก็ยังทรงฟังคำร้องทูลของอับราฮัม และพระเจ้านะครับก็ไม่ได้ลงโทษอับราฮัมเพราะกับคนบาปเออและพระเจ้าไม่ได้ลงโทษคนชอบธรรมเพราะกับคนบาป เพราะจะเห็นว่าพระเจ้านะครับทรงช่วยเหลือโลทและลูกสาวของเขา แต่ก็ทำลายคนที่เหลือทั้งหมด เช่นเดียวกันนะครับ ในอนาคต เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา พระเจ้าจะไม่ทำลายคนชอบธรรมเพราะกับคนชั่ว แต่พระองค์นะครับจะทรงช่วยกู้พระองค์จะทรงช่วยกู้ผู้ชอบธรรม และทำลายผู้ที่มีความผิดในวันพิพากษา พระเจ้านะครับไม่ทรงมองข้ามบาป พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความชั่วช้า ความอยุติธรรม และการประพฤติผิดศีลธรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ถ้าไม่มีการกลับใจใหม่จากบาป พระเจ้าจะทรงพิพากษาและลงโทษคนเหล่านั้น แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ และ ได้รับความรอดแล้ว เราต้องอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นที่ยังไม่ได้รับความรอดเหมือนอับราฮัม ออสวอล แซมเบอร์นะครับกล่าวไว้ว่า พระเยซูทรงร้องทูลเพื่อเราบนสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงร้องทูลเพื่อเราบนแผ่นดินโลก และพวกเราซึ่งเป็นสาวกของพระเจ้า จึงร้องทูลเพื่อประชาชาติทั้งปวงนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการอธิษฐานเผื่อคนอื่นการร้องทูลวิงวอนเพื่อคนอื่นแม้เราจะช่วยทุกคนให้รอดไม่ได้ เพราะทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพระเจ้า แต่เราสามารถร้องทูลเพื่อทุกคนได้ เปาโลเองนะครับก็หนุนใจให้ พี่น้องคริสเตียนอธิษฐานเผื่อคนอื่น เปาโลเคยกล่าวไว้ว่า เพราะฉะนั้น ก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคนข้อดีของการอธิษฐานกับพระเจ้าคือ ทำให้เราได้เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น ส่วนข้อดีเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อคนอื่นคือ เราจะได้เรียนรู้ถึงจิตใจของพระเจ้าที่มีต่อ คนเหล่านั้นเราได้เข้าใกล้พระเจ้าและได้แบ่งปันภาระใจของเราที่มีต่อผู้อื่นร่วมกับพระเจ้า การอธิษฐานนะครับเป็นอาวุธที่มีอำนาจ และเป็นตัวกำหนด ชัยชนะและความพ่ายแพ้ในสงครามฝ่ายวิญญาณ ขอให้เรานะครับใช้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ในการร้องทูลเพื่อผู้อื่น เมื่อเราอธิษฐานเพื่อผู้อื่น พระเจ้าทรงฟังเรา เพราะว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนก็เป็นลูกของพระองค์ ดังนั้นนะครับ ขอให้เราเรียนรู้ที่จะอธิษฐานเพื่อคนอื่นไม่ใช่แค่อธิษฐาน เพื่อตัวเองเท่านั้น พระเจ้าต้องการให้เราที่จะเห็นคุณค่าของคนอื่นด้วย เราเองก็ควรที่จะมีหัวใจแบบอับราฮัม จริงๆแล้ว ชาวเมืองโสโดมนะครับเขาไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับอับราฮัมแต่อับราฮัมก็อยากอธิษฐานเผื่อเขา ผมคิดว่าการอธิษฐานเผื่อคนอื่นก็เป็นหน้าที่ที่คริสเตียนขาดไม่ได้เช่นกัน พระเจ้าต้องการให้เรามีหัวใจแห่งการร้องทูลวิงวอนเพื่อคนอื่นด้วย ขอให้เรานะครับที่จะ ใช้เวลาในการที่จะอธิษฐานเผื่อคนอื่นให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่อธิษฐานเพื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพวกเราทุกๆคนนะครับ